อัปเดตรถตู้เข้าใหม่ค่ะ หน้ายาวเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจของเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาที่คันนี้กันเลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดาจะมีปี 2020 ค่ะ คันนี้เข้ามาใหม่เลยนะคะ ปี 2020 น้องเอขายเพียง 969,000 บาทนะคะ ประวัติดีใช้เงินออกรถเพียง 39,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประวัติดีรายได้พอใช้เงินดาวน์เพียง 39,000 เท่านั้น ใครที่งบน้อยๆ แนะนำเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้ได้เลยนะคะ ยอดจัดได้สูงนะคะ ขายเพียง 969,000 ค่ะลูกค้านะคะอ่ะสำหรับนะคะเลขไมล์ก็อยู่ที่นะคะแสนกว่านะคะ ลูกค้าไมล์แท้ทุกคันนะคะ ไมล์เยอะก็คือเยอะไมล์น้อยก็คือน้อยราคาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้ปี 2020 969,000 บาทนะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานรัฐวิ่งน้อยใช้งานน้อยป้ายฟ้าแท้ ไม่เคยวิ่งป้ายเหลืองมาก่อนนะคะ ของเราคัดรถปลดระวางเกรด A เท่านั้นนะคะ มาขายสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะโคมไฟหน้าใสแจ๋วฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าฟิล์มเดิมสภาพรอบคันก็คือให้ดูได้เลยค่ะนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มก็แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะฟิล์มชำรุดเราเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากนะคะไล่ให้ดูก่อน ดอกยางหนาๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า วนรอบคันให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ คันนี้ได้กล้องด้วยนะคะ ลูกค้ากล้องมองหลัง สภาพนะคะก็คือฟิล์มเดิมรอบคันนะคะร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มีผลกับตัวรถนะคะ ไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ ในส่วนของล้อก็จะได้ล้อแบบนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ มีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่าง พามาดูรถได้นะคะ ลูกค้าไม่ติดเราไม่ว่ากันนะคะ ให้พิสูจน์ได้อยู่แล้วนะคะ เพื่อความสบายใจทั้งผู้ขายและก็ผู้ซื้อนะคะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็ดูตามเซลล์เอได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ นี่ กุญแจมีมาให้ครบเซตเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอบประตูค่ะวิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ขอบประตูด้านบน ก็สามารถดึงให้ดูได้เลยนะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ ก็ส่วนโค้งตรงกันแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยค่ะลูกค้า ถุงด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะ VIP แล้วนะคะ คันนี้เบาะ VIP 3 แถว สภาพเบาะตึงๆหนาๆแบบนี้เลยลูกค้า เบาะไม่มีรอยยุบนะคะ ฟองน้ำไม่มีรอยยุบรอยเปื่อยนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ VIP 3 แถวนะคะ ใครที่จะทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะสำหรับจัดป้ายเหลืองเรามีธนาคารรองรับนะคะ ออกไปแล้วสามารถจัดได้เลยนะคะ นี่ประตูออโต้นะคะ คันนี้ประตูออโต้นะจ๊ะ เบาะ VIP 3 แถวค่ะ สภาพเบาะลูกค้าดูได้เลยคือใหม่มากนะคะ คอนโทรลกลางก็ประมาณนี้เลยนะคะ ม่านมีมาให้เรียบร้อยแล้วที่ทุบกระจกมีมาให้นะคะ ตามมาดูค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะนะคะ ติดกันแบบนี้ แต่ว่าผ่าแยกให้แล้วนะคะ นั่งได้4คนสบายมากนะคะ แล้วก็3เป็น7 8 9 10นะคะ10ที่นั่งสบายมากเลยนะคะสำหรับด้านหลังค่ะคันนี้นะคะเม็ดอาร์คนะคะ ขอบประตูนะคะ ก็เดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องไปทำเองนะคะคันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ติดรถเราก็มีให้ครบค่ะแม่แรงนะคะ ที่ทุบกระจกอะไรใส่มาให้ครบนะคะ ได้กล้องมองหลังด้วยค่ะนี่นะคะสำหรับนะคะที่วางกระเป๋าด้านหลังก็มีพื้นที่ให้วางกระเป๋าอยู่นะคะ วางกระเป๋าได้หลายใบนะคะ ที่วางสัมภาระนะคะ แล้วก็ฝาปิดด้านหลังค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ฝาปิดด้านหลังเดิมค่ะ ม่านปิดมาให้เรียบร้อยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดค่ะลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดสนใจรถของเซลเอสามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้ามี3สาขานะคะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะมีสาขาในตัวเมืองกับสาขาสี่แยกตาปานแล้วก็สาขาสนามบินสุราษฎร์นะคะ มีหลายสาขาค่ะลูกค้าใครสนใจเป็นรุ่นไหนสเปคไหนก็สามารถทักทายขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะโทรตรงเลยที่เบอร์ 0945989256 ขอรูปรถเพิ่มเติมเช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้า เอกสารง่ายๆขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนเจ้าของกิจการนะคะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อ ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ลูกค้าก็ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement ที่เงินเดือนย้อนหลังนะคะ เงินเดือนเข้าย้อนหลัง แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แค่นั้นเลย ถ้าเป็นชาวสวนนะคะ ลูกค้าก็จะใช้ในส่วนของเอกสารสวนนะคะสำเนาโฉนดสปกทบ5สมุดเกษตรกรเล่มเขียว ใช้ได้หมดเลยนะคะ สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้นะคะ ใครไม่เข้าใจก็โทรปรึกษาเซเวได้ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ อาชีพรับเหมาอะไรใช้ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวตามน้องเอมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้ว่าสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะสำหรับคันแรกนะคะ ลูกค้า หัวน็อตคานด้านหน้านะคะ คานเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ แผงเดิมแน่นอนค่ะลูกค้า ในส่วนจุดสำคัญก็จะมีคานนะคะ หัวน็อตคานด้านหน้าเคลือบเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตคานไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้า คานเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายด้านขวาเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเครื่องหมายมอก.มีมาให้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สภาพใหม่มากค่ะ ลูกค้าหาสนิมแทบไม่เจอนะคะ รถของเราคัดมาให้แบบว่าที่จอดเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ สนิมแทบหาไม่เจอนะคะ ลูกค้าของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้วิ่งยาวๆไปเลย 10,000 กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจก็ตอกหมุดเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า แผ่นเพจหมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ รถรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ออกรถไปแล้วก็เรามีบริการนะคะ หลังการขายรับประกันเครื่องยนต์เกียร์มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 2 ปีนะคะ ออกรถกับเราไปนะคะ มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 2 ปี เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เสื่อม มีทีมงานนะคะ วิ่งช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะ ยกหูได้เลยเหมือน 191 นะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถโทรตรงหาน้องเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 094 598 9256 เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีผ่อนตรงนะคะ สามารถใช้เงินดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะคะ ได้ประกันป.1 ครบเลยนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด ลูกค้าออนไลน์อยู่ไกลๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถนะคะ กติกาง่ายๆค่ะลูกค้านะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ปรึกษาเอกสารเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ เงินดาวน์ได้ยอดผ่อนได้ลูกค้าทำจองเข้าบัญชีบริษัท 3,000 บาทนะคะ ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์น้องเอไปจัดให้ถึงที่นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอบริการส่งให้นะคะ ลูกค้าถึงที่ส่งถึงบันไดบ้านกันเลย ไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ น้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้นะคะ ของเราเน้นขายออนไลน์เป็นหลักนะคะ บริษัทใหญ่ได้มาตรฐานมีศูนย์บริการของตัวเองนะคะ รถทุกคันตรวจเช็คก่อนเอามาขายค่ะลูกค้าสบายใจได้นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ยกหูมาได้เลยค่ะ เซลล์เอเสรีไทยรถสวย 0945989256 ค่ะ